โยก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม ONZEN นะครับวันนี้เราเล่นเซต skill ของ WASSANA ครับแต่ว่านอกนั้นยังไม่พอนะคนผมจะเอาเซต skill WASSANA เนี่ยทุกคนไปแบกแชทโลกกันนะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันได้เลยครับก่อนที่เข้าไปรับชมช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับไปดูเซต skill กันได้เลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคน มาครับเซต skill ของ WASSANA นะครับทุกคนก็จะเป็นฟอร์ดนะครับทุกคนขณะถูกโจมตีแล้วก็จะได้รับ เอช พี นะครับก็คือเลือดนั่นเองนะครับส่วน skill ที่สองครับทุกคนก็จะเป็นโจเซฟนะครับเมื่อเราโดน buff ของศัตรูเนี่ยเราทำให้เราวิ่งไวขึ้นแล้วก็จะไม่โดน buff นั่นเองนะครับส่วน skill ที่สามนะครับทุกคนก็จะเป็นทัสซียะนะครับทำให้เราพุ่งไปหาศัตรูได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับและส่วน skill สุดท้ายนะครับทุกคนก็จะเป็นซานีนะครับทำให้เพื่อนและเราเนี่ยจะได้เกาะไปด้วยนะครับอย่างถาวรนะทุกคน และส่วน skill สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นบูนะครับไว้เปิด map แล้วก็ตะกร้าสารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันใน rank กันเลยเลยนะครับว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับ ยี่สิบสี่ Pay บริการรับเติมเกม FreeFire ราคาถูกใช้เพียงแค่ ยู ดี เติมง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า ยี่สิบสี่ Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด FreeFire ด้วยนะครับ มาครับทุกคนเราก็อยู่ใน map เกาะสวรรค์นะครับ อันนี้ผมก็สุ่มมาเลยนะครับ ไม่ใช่เพื่อนในเกมหรืออะไรจริงๆนะครับ ทุกคน
Okay.
ใครไม่เชื่อเนี่ยก็สามารถมาแฮ็กประวัติได้เลยนะทุกคนใช่อันนี้ไม่ใช่เพื่อนจริงๆนะครับ สุ่มมาเลยนะครับ กดสุ่มมาเลยนะครับ คือเล่นคนเดียวคือไม่มีเพื่อนไงแต่ว่าจังหวะนี้เหมือนจะมีคนลงกับเรานะครับ โอ้โห เหมือนเขาจะได้ปืนนะครับ จังหวะนี้ไม่ดีแล้วนะครับ ลงดีครับ เหมือนจะมีปืนด้านล่างนะครับ ถ้าลงตามมาคืออ่ะ ลงตามมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับทุกคน แต่ว่าเหมือนจะมีตัวเดียวนะครับ โอ้โห skill อะไรนี่ มันวางทันวางกับระเบิดทันได้เหรอทุกคน น่าจะเป็น skill มากกว่ามากมากกว่ามากกว่าหรือเปล่า คือไม่เคยไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ skill ที่ล้มแล้วจะมีกับระเบิดตั้งนะครับ อันนี้ก็คือสุ่มมานะครับหมดเลยนะครับสามคนนะครับ ไม่รู้จักใครเลยนะครับ ถ้ารู้จักเขาคงเปิดไมค์มาด่าผมแล้วนะครับ มาครับทุกคนตะกี้เหมือนตรงอู่เรือจะไม่มีใครแล้วนะครับ ตามไปเรื่อยๆอุ้ยลูกซองใหม่แล้วคนเห็นมีคนบอกว่าให้ผมเล่นลูกซองใหม่นะคนผมก็จะบอก เอ้ยแล้วผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้เล่นให้ดูนะทุกคนคลิปนี้เลยครับ
Okay.
ทุกคน มาแบกมาเล่นลูกซองใหม่กับแบกคนดูเลยนะครับ กับไม่ใช่แบกคนดูดิแบก แบกแชทโลกนะครับ สุ่มมา อันนี้ผมกดสุ่มมาครับ เออ มันจะเรียกว่าแบกแชทโลกได้ไหมสุ่มมาได้ได้แหละทุกคน แต่ว่าแชทโลกมันจะเป็นอีกแบบดิ เอ เค มาเปลี่ยนก่อนนะครับอาราโฟไม่ค่อยมั่นใจครับ damage มันเบานะครับ ไปไปไป let's go let's go let's go ไปครับเรื่อยๆนะคนพยายามเดินกับเพื่อนนะครับ หรือไม่ก็ให้เพื่อนเดินกับเรานั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบเดินแยกกันดิ เพื่อนต้องเดินตามผมหน่อยนะครับ คือผมวิ่งไวด้วยอุ้ยมันจะมีตัว ตาเอะโอ้โห อันนี้แม่ใช้ล้างจานหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะน้อง อุ้ยเหมือนจะมีอีกนะครับ ตรงบ้านฟาร์มแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยฮะเกมล็อกเป้าเป้าไม่ล็อกโอ้โหเกมดีคุณภาพดี Free Fire มันติดอะไรวะทุกคนตะกี้กำแพงเหรอ โอ้โห เหมือนจะไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดูเหมือนเขาจะมีตัวด้านล่างชุบตู้อยู่นะครับ โอ้ยเป้าไม่ล็อกนะครับ เกมล็อกเป้าเป้าไม่ล็อก Free Fire ยังไงครับเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวเราดันเลยนะครับ
ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวเอาตัวด้านล่างก่อนนะทุกคนตัวชุบเพื่อน โดดมาหรอมีไงเม็ดเดียวให้ไม่เยอะ ปั๊มออกกันนะครับ ไอ้ตัวชุบเพื่อนไปไหนแล้วล่ะ
Kill.
สวยครับเหมือนเพื่อนเราจะยิงตายนะครับ หมดแล้วหรอมีสองตัวหรอ แต่ว่าผมขอย้ำไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเล่นลูกซองใหม่ไม่เก่งนะครับเหมือนจะมีตัวยิงเพื่อนเรานะ โหน่าจะตัวเดียวกับตัวที่เราเปิดล่านะครับทุกคน เดี๋ยวเราวิ่งใส่เลยนะทุกคน มาดิเราเล่นเซต skill WASSANA มาดี หัวนั้นนั้นน่ะหัวเน้นๆนะทุกคนหัวไหล่ <laughs> คือเราเล่นเซต skill WASSANA แล้วก็มาแบกเขาด้วยคือเราต้องวิ่งใส่แล้วมาทุกคนจะได้เสียชื่อ ONZEN ไม่ได้นะครับ ไปครับ ไปกันต่ออุ้ย เหมือนจะมีเสียงเท้าขึ้นตรงเพื่อนเรานะทุกคน อยู่ไหนเอ่ย
ขอบคุณนะ
ฮะอยู่ไหนอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่นี่ ตกใจหมดเลยไอ้หนุ่มนั่งแอบตรงนี้ โอ้โห มีประโยชน์เหมือนกันนะครับว่าเสียงเท้าขึ้นตรงเพื่อนเนี่ยถ้าไม่มีนะคือเราเดสมอลเล่นะทุกคน เกือบไปนะครับโอ้โห กดอีโมจิสติ๊กเกอร์ใส่เดอะเบิร์ดกระโหลก อันนี้คือผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับไอ้ skill ตรงนี้คือผมไม่รู้ว่าไหนดีไม่ดีใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะทุกคนนารูโตะผมก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับคือผมเล่นอย่างเดียวทุกคนไม่รู้ว่า skill ไหนดีไม่ดีนะครับผมอ่านแล้วก็จริงนะทุกคนแต่ว่าผมอ่านไม่รู้เรื่องนะครับผมบอกตามตรง โอ้โหผมวิ่งมาถึง peak แล้วเหมือนจะไม่มีใครเนี่ยทุกคนวิ่งไกลเกินแบบนี้ อันนี้คือเกมวิ่งระยะหรือเปล่าต้องเปิดล่านะทุกคนเปิดไม่เปิดล่าคือไม่ไหวนะครับวิ่งไกลจัด นะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ มาเร็วเพื่อน เหมือนเพื่อนจะวิ่งตามเรานะครับสองคนนี้คือซึ่งเป็นที่ดีมากเลยครับคือ เราต้องเล่นรวมกับเพื่อนนะครับคือว่าเป็นเป็นทีมที่ดีมากเลยครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาดิเหมือนเขาจะเล่นเป็นนะครับอุ้ยเหมือนจะไม่ใช่ตัวเดียวนะทุกคนจังหวะนี้เราถอยออกกันนะครับ เหมือนมีตัวตามตูดเรานะครับ มาดิ โอ้ยปืนยิงไม่ออก ไม่เอา มาดิตรงนี้ใส่เลย ใส่เลยใส่เลยโอ้โหไม่ใส่แล้ว ยิงไม่โดนยิงไม่โดนปืนใหม่ยิงไม่เป็น ขออภัยนะครับเล่นปืนใหม่ไม่เก่งนะคนอาจจะดูขัดหูขัดตาอุ๊ย ขัดหูขัดตาใครบางคน มาดิ โอ้ตกใจหมด อุ้ยจังหวะนี้เพื่อนเราล้มนะครับเราปั๊มยากก่อนครับทุกคน ฮะไม่ล้มได้ไงเจ้านี้ วิ่งสายเลยทุกคนเหมือนจะมีสามตัวนะครับ สามตัวหรอเอานี้ออกก่อนนะครับ เพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราล้ม จังหวะนี้ ไปชุบเพื่อนก่อนนะทุกคน ไม่สนแล้วครับไปชุบเพื่อนก่อนนะครับคือเล่นเป็นทีมคือต้องชุบเพื่อนนะครับการที่เราจะแบกเขาเราต้องชุบเขาได้นะครับทุกคน แบบนี้นี่ครับทดแทนบุญคุณด้วยเพื่อน เราชุบได้แล้วชุบเราด้วยแลกเกาะสามก่อนนะครับจะไฟเราต้องแลกเกาะไว้เสมอนะทุกคนจังหวะนี้ผมว่าเราดักตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ ผมว่าเขาต้องวิ่งมาแน่ทุกคนเราดักนี้เลยนะครับ ชัวร์แน่นอนครับว่าเขาต้องมาเออมาหาเราตรงตู้ มาดิหัว ทำออกเลยครับ เหมือนเพื่อนเขาจะมา มาทำไมน้อง สองหัวเน้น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  พูดตามตรงว่าฟุกนะครับ คือ ซองยาวไอ้ซองใหม่เรายังได้ไปต่อนะทุกคนคือการเล่นซองใหม่ให้ให้ชักแม็กไวคือเราต้องเล่นกับปุ่มลากนะทุกคนปุ่มแบบ ปุ่มวิ่งแบบลากตรงปุ่มเดินนะทุกคนจะทำให้เราเล่นพิวขึ้นนะครับ
และทำลายเลย
ตอนแรกๆที่ผมกลับมาเล่นก็ผมก็เล่นแบบนั้นนะครับทุกคนก็จะทำให้มันเล่นง่ายครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบครับผมชอบติดนิสัยลากแบบชอบลากบ่อยเกินนะทุกคนผมเลยกลับมาเล่นแบบปกตินะครับ มันทำให้ผมเล่นปืนอื่นไม่ได้นะทุกคน วิ ตัวที่เราเปิดลากขึ้นด้านบนหลังคานะครับมาร์คบอกเพื่อนก่อนนะครับ เอ็งขึ้นไปทำไมวะน้อง เอ็งกลัวพี่ใช่ไหมนี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พี่ใจดีลงมาลงมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่เอ็งไม่ใจดีกับพี่เลยว่ะ โอ้โหล็อกเป้าให้หน่อยก็ไม่ได้ Free Fire โอ้โหล็อกแล้วก็หัวให้หน่อยไม่ได้หรอ แบบนี้อายคนดูเด้ ความยากก่อนครับทุกคน เพื่อนจะรู้ไหมว่าผมเหมือนเพื่อนจะรู้แล้วนะครับว่าเขาอยู่ด้านบนนะครับ ตัวไหนล้มอ๋อไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เราขึ้นเลยเขาไม่น่ารู้นะครับว่าเราขึ้น ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็บ้าแล้วโอ้โหนิดเดียวทุกคนโอ้โหไอวอลไม่ติด โอ้โหตัวแล้วเพื่อนจะมีเหรียญชูไหมเนี่ยเหมือนเพื่อนจะมีเหรียญอยู่นะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ยขอโทษกับเพื่อนกดสติ๊กเกอร์ร้องไห้ไปเลยนะครับ โอ้โห โหเราพลาดเองนะครับเราประมาทนะคน ผมติดตรงแบบผมชอบเล่นประมาทครับขอบคุณครับเพื่อน โอ้ลงไหนดีทุกคนวงบีบแล้วด้วยนะครับเก็บศพเดิมไม่ได้แน่นอนนะคน เดี๋ยวลงบีมาสกี้นะครับ กดแบกเราหน่อยนะ ผมนึกผิดนะครับเหมือนจะมีตัวลงด้านขวาเราด้วยนะครับไม่เป็นไรครับไม่ไปครับ คือเรา introvert นะครับพยายามฟาร์มของแล้วก็เล่นใหม่นะครับทุกคน
Okay.
อุ้ย <laughs> เหมือนจะมีตัวด้านหลังเราเมื่อกี้เปิดโคโน่นะครับ ไม่เป็นไรครับโชคดีนะที่เขาไม่ยิงเราเกือบไป โอ้เหมือนด้านล่างจะยิงกันเดือดเลยนะครับ ของไม่มีเลยครับ เดี๋ยวรอตอตัวหลุดตัวหลงนะครับ เราเอาตัวนี้ดีกว่าครับวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ โอ้เขาไม่ได้โฟกัสเราด้วยนะครับแบบนี้ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ของพี่ คิวพี่น้องจะมาลัดได้ยังไง เหมือนเป็นตัวขับรถมานะครับ กระสุน เอ อาร์ เราไม่มีนะทุกคนเรามีแต่กระสุน เอส เอ็ม จี นะครับ อุ้ย
มาดีเหลืองเอ้ย แดงนี่ ไม่เหลืองแล้วครับ
Spree.
ทำไมไอตัวที่เราเปิดล่าวิ่งเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆวะทุกคน ไม่ใช่แล้วแบบนี้มาครับซองใหม่นะทุกคนแก้ตัวใหม่นะครับ
Okay.
โอ้โห วูดแพ็คเกอร์ด้วยมา มาดิมาดิ อะไรที่บอกไม่ถนัดคือผมเล่นหมดครับ ขับรถเข้าวงก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เอ้ย รอเพื่อนกัน เพื่อนไม่มียาเหรอ มาเร็วเพื่อน เพื่อนเพื่อนเร็ว ขึ้นรถเพื่อนไม่มียาแน่เลยนะครับเพื่อนไม่มียานะ
ขอบคุณนะ
ปืนจิ้วโอ้โหปืนจิ้วยิงไม่ได้นะครับนอกวงนะครับทุกคน เพื่อนมาเร็ว เหมือนเพื่อนจะไม่ไปนะครับ จังหวะนี้เราเข้าวงก่อนดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปชุบเพื่อนหน้าหน้าวงนะครับ ปล่อยเขาเล่นกันไปก่อนนะทุกคนจังหวะนี้ ไปรอเพื่อนหน้าวงนะครับเดี๋ยวขับรถเหยียบเหรียญ จะเตรียมชุบตู้ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนเราไม่รอดนะแต่ว่าผมน่าจะผมว่าเพื่อนน่าจะไม่รอดนะครับ ปืนปืนฮิวยิงนอกวงไม่ได้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะทุกคน ทีนี้ผมเห็นเขายิงผมนึกว่ามันเกมมันปรับมาใหม่นะครับ ยิงเกมยังเหมือนเดิมนะครับยิงไม่ได้นะครับ
Okay.
กันพวกเล่นนอกหมอกนะครับแต่ก่อนยิงได้นะครับเดี๋ยวนี้ยิงไม่ได้แล้วนะ ยังมีตู้อยู่ในวงนะครับไม่เป็นไรนะครับเรามีทันเหรียญนะทุกคน เดี๋ยวชุบได้คนหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงตู้น่าจะมีคนแน่นอนนะครับวงแค่นี้นะครับแล้วเหลือตู้เดียวด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมาชุบเพื่อนกันตรงนี้นะครับอุ้ยสวยครับ โอ้โหเอ้าได้เหรียญนะครับสวยเลย จังหวะนี้โหรถสปอร์ตจอดอยู่ด้วย ไม่รู้อะเข้าแล้วอะเหมือนจะมีคนตรงตู้นะครับ สวยเลยนะครับจังหวะนี้ ชุบก่อนชุบก่อนเลยนะครับชุบแบบไม่ดูเลยนะครับคนชุบแบบรวดเร็ว โอ้โหไม่ทันนะครับโอ้โหขอโทษเพื่อนกันนะทุกคน ที่ต้องชุบเพื่อนเบอร์สี่นะครับเพื่อนเบอร์สามเขาไม่ไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไรนะคนเดินห่างจากเพื่อนด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาออกเกมไปด้วยหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาดิ อุ้ย
Spree.
ใจเย็นเพื่อนอุ้ยด้านหน้าเรามีใจเย็นเพื่อน มันจะมีตัวผู้หญิงด้านหน้าเราแน่นะครับแล้วตัวที่ยิงเราไม่รู้ว่าใช่ตัวผู้หญิงไม่น่าใช่นะครับแต่วันนี้เขาวิ่งมา วิ่งมาทำพื้นเนาะ ซ้ำออกเลยนะครับ อันนี้วิ่งมาทำพื้นวิ่งมาทำพื้น เหมือนเพื่อนเราจะตายนะครับเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ ชุบชุบอย่างเดียวครับเดี๋ยวชุบเพื่อนเบอร์สี่นะครับครั้งนี้ ผัดกันเล่นนะเพื่อน เพื่อนเบอร์สามเขาทำอะไรอ่ะไม่ไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไม่รู้นะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่นอกวงด้วยนะครับเหลือหกคนสุดท้ายนะครับ อุ้ย มีตัวบนโกดังเครื่องบินนะครับ อุ้ย เกือบหัวแตกนะทุกคน พยายามอย่าวิ่งแบบผมนะครับตะกี้โหเกือบซวยนะครับเขามีกวาดยิงเปิดหัวเราแตกได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราหันไปช่วยเพื่อนกันนะครับเพื่อนเราลงพอดี โอ้โหเพื่อนมันให้เม็ดเดียวเพื่อนเราเลยหรอปะนะ ด้านหน้าเรามีคนไหมนี่ อุ้ยเหมือนด้านหลังเราจะมีคนนะครับ เอาไอ้ตัวนี้ออกก่อนเลย สวย เดี๋ยวมีตัวด้านหลังเรา มาดิ ตัวนี้ปาดเลย ปึ๊บ มาดิสองใหม่ ฮะ ชนะแล้วเหรอ โอ้โห มาดิทุกคนซองใหม่ผมก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อย่างฟูก้า ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปการเล่นเซตสกิลของ WASSANA ไว้แบกชั้นโลกนะครับ บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายนะคนใครจะเอาไปเล่นใน rank ไปเล่นกับเพื่อนก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายนะ